อ่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาสอนการ ฟาร์มบอทนะครับผมโดยใช้เรืออ่า ซี จี เจ็ดสอง นะครับผมในการฟาร์มบอทเนาะ ว่าฟาร์มทองฟาร์มเงินยังไงนะครับที่ผมฟาร์มมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าด่านที่จะเล่นนะครับผมเป็นอาร์ติกนะครับผมที่ผมจะเข้าไปเล่นเพราะว่า ฟาร์มเร็วนะครับผมแล้วก็คิวเร็วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมดีกว่าครับผม สิ่งแรกนะครับผมที่เราจะมาฟาร์มบอทนะครับผม สิ่งแรกนะครับผมเราต้องดูเรือนะครับผมว่าเรือฝั่งตรงข้ามมีเรืออะไรบ้างเนาะเพื่อในการฟาร์มได้ดีมากขึ้นนะครับผม damage ต่อเกมนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านหรือว่าหนึ่งล้านสาม หนึ่งล้านสี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรือ ที สาม เนาะ อ่ะสิ่งแรกนะครับผมเอาเรือไปเช็คนะครับผมเออเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเช็คนะฮะขอโทษนะครับผม เอาไปเช็คว่าเรืออยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมว่าเรือบรรทุกหรือว่าเรือเล็กเรืออะไรอยู่ฝั่งไหนบ้างนะครับผม อ่ะนะครับผมการฟาร์มนะครับผมสิ่งแรกนะครับผมต้องให้เรือ อ่าฝั่งเรานะครับหรือว่าบอทฝั่งเรานำไปก่อนนะครับสำหรับการ เล่นฟาร์มบอทเนาะเพราะว่า บอทที่สามยิงเจ็บมากนะครับผมแล้วก็ยิงโหดมากขึ้นนะครับ ก็ยิงประมาณนี้ครับผมก็อัดไปเรื่อยๆนะฮะ เกมเกมหนึ่งนะครับผมได้หนึ่งล้านแน่นอนนะครับ damage หนึ่งล้านแน่นอนนะครับผมถ้าเล่นตามผมเนาะ แล้วก็ได้ คิว ห้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คิว ห้า นะครับผมถ้าบวก อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมก็จะได้ตาหนึ่งก็ สองหมื่น สามหมื่น นะครับผม อี เอ็กซ์ พี สำหรับทองนะฮะถ้าเก็บได้ห้าลำนะครับผมตาบางตานะครับผมอาจจะได้เก้าทองหรือว่าแปดทองนะครับผมอันนี้ก็สำหรับเรื่องทองนะแต่เงินนะครับผมได้ สองแสน สามแสน แน่ๆประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับผมจะเลี้ยงไว้นะฮะเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมเอาเรือที่แบบว่าอยู่ใกล้เราก่อนนะครับผมเพราะว่าการเปิดบอทของเอ่อเกมไอเกมนี้นะครับผมเขาจะเอาเรือเดินหน้าอย่างเดียวนะครับผมเราก็ควรจะยิงเรือที่แบบว่าอยู่ในระยะใกล้ๆก่อนนะครับผม อ่ามีมิตซูรี่ด้วยนะครับบอทโอ้โหโหดมากด้วย นะครับผมเราก็อัดไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะเห็นไหมครับสังเกตไหมครับผม damage จะอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าแล้วนะครับผมคือยิงไปเรื่อยๆนะครับผม น้องๆที่แบบว่าเล่นเรือสายฟรีอะไรก็อยู่ได้นะครับผมในการฟาร์มบอทฟาร์มเงินเนาะส่วนมากอ่าผมจะไม่ค่อยเล่นหรอกนะครับผมฟาร์มบอทยกเว้นจะแบบว่าหาเงินด่วนๆจริงๆนะครับผมผมถึงจะเข้ามาเล่นนะครับผม ก็เราก็ยิงอัดไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ damage ผมขึ้นมา แปดแสน กว่าแล้ว แปดแสนหกหมื่น นะฮะ อัดไปครับอ่ะจะถึงล้านแล้วนะครับผม ถ้าเล่นถ้าเล่นแบบผมนะครับผม damage ถึงล้านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็ยิงไปประมาณนี้ นะครับผมอ่ะจะมีเรือหลุดอยู่ฝั่งอ่าฝั่งขวานะครับผม ให้เราไปดักหน้าเลยนะครับเพราะว่าเรืออ่ามันเดินหน้าอยู่แล้วนะครับผมสำหรับบอทเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการฟาร์มบอทฉบับผมเนาะก็แบบว่าให้เรือฝั่งเราเดินหน้าไปก่อนนะครับผมไปรับกระสุนนะครับผมหนึ่งคือประหยัดยาสองคือประหยัดทุบนะครับผมเราก็อาศัยยิงไปเรื่อยๆนะครับผมฟาร์ม damage นะครับผม อ่ายิงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ damage อยู่ที่ สองแสน น่าจะแสนสามถึงไหมอ่ะไม่ถึงนะครับผมตอนนี้ผม damage อยู่ที่อ่าแสนสามอ่ะเป๊ะเลย kill ไปห้านะครับผม อี เอ็กซ์ พี ได้ สองหมื่น กว่าเงินได้เกือบ สามแสน ทองได้แปดอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับใคร